มื้อนี้ตลาดคนหลายพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดี มื้อนี้ให้น้องนัชชามานำน้องนัชชาน้องเนยบ่ได้มาอาทิตย์หน้าน้องเนยมาเปลี่ยนกันมาพี่น้อง
ห้าบาท
อืม เออข้าวโพดข้าวเหนียว เอาบักแตงหน่อยนะซะ
แต่บาทน้อยห้าบาทบักแตงน้อยเอาจังนั้น ได้เอาเอาให้ให้ให้
ถุงหนึ่ง
ขายโลด มันในสวนดอก
บ่
มันคือสิสร้างซื้อผักขะแยงก่อนหมู่ใช่เนาะ
มาแต่บ้านไหน เอาบ่ บ้านน้องบัว
เออ
มาแต่ไก่ได้วันนี้มาไก่ได้
ลูกเล็ก
ขอบใจ มือบุญสิมาขายเด้อ
ได้ไปหา
มาขายมาซื้อเด้อแรงวันพหัส
เอายัง เอาไว้กระตาก่อน ปะเออ
ปีหาหกเดือนละเด้
เออ
กุ้งเป็นดำเด้อ แป๊บแป๊บ
ลูกชิ้นอันกุ้งน่ะเบิดบ่
เบิดสิ้นกุ้ง
ขายดีก็ขึ้น ไปเบิ่งปิ้งไก่ก่อน
ลอยได้น้ำ
ข้าวผัดบ่นะจ๊ะ เอาข้าวผัด
ข้าวผัดบ่เออ
นะจ๊ะเอาอยู่ข้าวผัดนะ
กล้องลูกข้าวผัดน่ะ
ข้าวผัดกล่องหนึ่งเอากล่องหนึ่งเด้อ เป็ดหรือไก่นี่ ไก่เนาะ
เด้ออยู่ให้กันยังเด้อ เออ
เอาสองปิ้งเอาอีกอยู่ไพ่นะ
หนึ่งเนาะ
เอออันนี้กับตัวนี้เด้อ
เออเออมาสิไว้ให้
อืม บ้านนาหอยปังพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดเช้าของวันอาทิตย์ ทุกๆเช้าของวันอาทิตย์ก็สิมี ของค้าของขายเนาะ แต่โง่เด้ มักกินแต่บักโม่ บักโม่นี่หน่วยเท่าใดเนาะแม่ค้านี่ แม่ค้าบักโม่เจ้าหน่วยเท่าใด หน่วยละสามสิบ หน่วยละสามสิบบาท เฮาน่ะเลือกโม่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย จักหน่วยใดหน่วยสีใสๆ อืม เอาหน่อยหนึ่ง คนก็หลายอยู่มื้อนี้มาย่างตลาด อันละสามสิบบาท พอดีมื้อนี้มาทันปิ้งไก่มาถือว่ามาแต่เช้าแหน่อยู่มื้อนี้ เด้นี่ ใส่ถุงให้ข่อยแหน่ คึกคืนอยู่มื้อนี้คนหลาย หมู่บ้าน เอาหมากหนึ่งเด้นี่หมากนี่
ตัวได้
จะสุกอยู่บ่
จุกผ่อนมันเหี่ยวแล้วจุกแล้ว
อะไรก็
สามสิบบาท ได้เด้อ
ใช้ได้แล้วข้าวผัดน่ะ ได้ซื้อข้าวผัดอีกกล่องหนึ่ง อาใช้ได้แล้ว
ยังอีกบ่
ข้าวผัด
นี่ได้ดิใส่ถุงกิน ขอบใจ
ปะเราจะยังมาอีก ทางได้ขายผักบางแง่เนาะ
นั่นแหละยังวะอยากหาเลาะหา
นั่นแล้วไปใส่แกงหน่อไม้ คือว่าเห็นคนอื่นถือ
เอากับตำดิเด้อข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อ
ถุงเท่าไดข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะ
ส้มผักกุม สาวาทอมผักกุมสาวาทส้มผักกุมสิบบาทนี่แค่แต่ส้มผักกุม ส้มสาวาท
ตัวนี้ต้มแล้วบ่เนี่ย
ไอ้ชุกแรกตัวนะ ตัวนี้ดิบ
อ่า
ให้พาจะมาเขาลูกใต้นี่บ่ ปัจจุบันนะพ่องนะ ให้พามา
ว่า
อืมตัวนี้
เขาว่ามันนี่
ไปต่อ
สมผักกุมเฮาเด้
ยังไม่
เออแต่เจ้าคิดเงินเลยเด้อ
เออคิดเงินแล้ว ชาวบ้านคิดเงินแล้วคิดเงินแล้ว
ไปบ้านสวรรค์ค่ะ <coughs> มีหมูปิ้งบ่มื้อนี้
หมูปิ้งลืมมื้อนี้นะ
เอาว่าสิเมื่อทำ เอา
ลืมคักอลีมาฮอดตลาดจังพากันถาม
อันนี้ไตหรือกับอันตับมัน
อันน่ะเป็นหัวใจจ้า
หัวใจ เอาให้ในซองใหม่ บ่ได้ถือมาเลยบ่เฮาสิเมื่อปิ้งเอา
บ่ได้ถือมาเลย
บ่ได้ถือมาเลยบ่ซื้ออีกได้พี่น้อง
ลืมคักอลี
เปิดเบิ่ง
ว่าสิบ่ลืมอะไรแล้ว
บ่ได้เศร้าเนาะ
จ้า ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน หาเบิ่งภาพบ่แงะก่อน คือว่าคนอื่นคือว่าซื้อได้เราซื้อเรา เบิด เบิดคัก ไปย่างไปเอาปิ้งไก่ก่อน สุกแล้วปิ้งไก่เฮาน่ะ
ก็สิเอาแนวคือกันแหละ
สุกแล้วร้อย
ฝนตกอีกรอบหน้าลูกใต้เขา
ถุงละซาวบ่นี่แม่ค้า
โดย
บ่ได้หาแนวกินซ้ำ
เอาเพิ่น โดย
เอาแม่จังหน่อยลืม
โดย ซื้อเฮ็ดให้ก่อนเดี๋ยวนี้
ไก่บ้านเด้อนางตัวละร้อยเก้าเด้อ
ไปเราไม่รู้
ไข่กุ้งบ่ลูกชิ้นบ่
ไอ้ลูกชิ้นกุ้งฮะซาวบาท
ให้น้ำบ่
บ่แยกให้เฮาแหน่โอ้บ่เอาก็ได้น้ำจิ้มนะ ใช่พี่ เอ้ยซื้อหยังอีกอยู่ พอแล้ว อ่ะถือไว้ให้น้องหน่อย บ่บ่เอาตัว
อ่าเงินทอน
เออขอบใจ
ว่าสิเอาหยัง
เอาหยังเนาะผู้นี้หน่อย
เอาน้ำบ่ เอาน้ำบ่
เพิ่นก็มาขายเสื้อผ้านำมื้อนี้
ได้ค่ะ เอานะแม่ได้สายเอา เอ๊ะน่ะแขนยาวนะ มึงได้แล้วพี่สอ มันบ่อยากได้ เอาไปเลยจังมาเอาลูกไป
เผาหัวตัวเองกับใหม่เครื่องนะคะจะได้ไปเลย
ไปนะแม่จะไปเออผัดบ่อ่างนั่น อาจจะเป็นบริษัทเนาะ
ตับเบิดแล้วตับ
ซีนหมูเด้อ ซีนหมูเด้อ เออเออ
เอามากินหนู เอาก็จะเอายังมากินก็จะเอายัง
ขอบใจ ซื้อเสื้อผ้า อืมเกือบหน่อยเห็นมันเป็นตะแพงไงเลย
เช้าลูก
กินหอมหามเลย
ก็จะเอาแบบนั้นแล้วมาเอาแบบนี้ มันขาดไว้คือ
แล้วมันลามที่ค้างเอ้ย กองมันงามเลย
ซื้อบักเขือกันเลย
ตามตรงหาสิบเราอ่ะ
ขายผักอีหุ่ม
ไปหุ้มไปแล้วนี่ตัวนี้แหละ
อืม
ขายบัก
เอาบักเขือถุงหนึ่ง ใช่ ปะ กลับเมื่อไปไหน นี่ลืมปิ้งไก่ไป ได้แล้วปิ้งไก่ ถือดีๆเด้อมันสิตก กลับบ้าน เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงสมีเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้มเนาะได้ของครบแล้วได้บักเขือบักแตง ปิ้งไก่